หยุดลาม
โอ
ไส้เดือนขึ้นเล้ย
โอ้เชื้อราเนาะมันกิน
มันกิน
ต้องเอามาฉีดนี่เนี่ย โอ้โหนี่ครับ
ไส้เดือน
ไฟท็อปเป็นอย่างนี้ครับมันกินเข้าไปในต้นเลย
ใช่
เนี่ยโอ้โหครับ
มันไม่ลามใช่ไหม
สวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนของแม่มะยมนะครับ ซึ่งมีปัญหาเรื่องไฟทอปธอร่านะครับแนะนำนะครับสปาร์คแล้วก็บีซอยแล้วไฮโปฟิตนะครับ แล้วมาแก้ปัญหานี่ครับต้นนี้ครับนี่ครับน้าเจี๊ยบกำลังพิสูจน์ทราบอยู่ว่า มันจะรอดไหมตอนแรกเนี่ยมันเปื่อยนะครับ นี่ครับ มันแข็งแล้วเปลือกมันแข็งแล้วนะ
นี่ครับเปลือกแข็งครับหยุดลามแล้วครับ
มันหยุดลามแล้ว
แล้วก็เนื้อเยื่อครับเกิดใหม่ครับนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องขูดไอ้เปลือกนี่ออกนะ
ครับหยุดลาม
โอ
ไส้เดือนขึ้นเล้ย
โอ้เชื้อราเนาะมันกิน
มันกิน
ต้องเอามาฉีดนี่เนี่ย โอ้โหนี่ครับ
ไส้เดือน
ไฟท็อปเป็นอย่างนี้ครับมันกินเข้าไปในต้นเลย
ใช่
เนี่ยโอ้โหครับ
มันไม่ลามใช่ไหม
มันไม่ลามมันไม่ลาม
หยุดลามแล้วเนี่ย
มันหยุดแค่นี้
มันหยุดแล้ว
นี่สังเกตง่ายๆวิธีการเนี่ย ถ้ารักษาได้เนี่ยเนื้อเยื่อ
อ๋อมันหุ้มมาแล้ว
มันจะมี
เนี่ยเนื้อเยื่อเกิดใหม่นี่ครับนี่
อ๋อ เลย
ใช่เนี่ยเนื้อเยื่อเกิดใหม่เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ชี้ให้ดู
โอ้ ไอแมงอะไรเนี่ยไส้เดือนอะไรมัน
อันนี้ไส้เดือน
เลือ
ธรรมดา
มัน
นี่ครับสังเกต คือถ้ามันหยุดลามเนี่ย เนื้อเยื่อเกิดใหม่เนี่ยมันจะไม่มี มันจะกินไปเรื่อยทีนี้
นี่
นี่ครับเนื้อเยื่อเกิดใหม่
เนื้อเยื่อมันขึ้นมาแล้ว
นี่ครับ
อ่า
การขยายเนื้อเยื่อของเปลือกทุเรียนเนี่ยเปลือกต้นไม้เนี่ย มันสามารถเจริญเติบโตขยายออกมานะครับ
โอ
แสดงว่ามันหยุดลามเข้าไป้แล้วครับ
มันหยุดมา
เชื้อราไฟ
เชื้อไฟท็อปที่กินมาแสดงว่า
ท็อปเชื้อราเนี่ย หยุดลาม
ต้นนี้จะรอดไหมเนี่ย
รอดครับรอด
อ๋อรอดเนาะ
เพราะว่ามันกินไม่รอบครับ
โอ
การลำเลียงอาหาร้เนี่ยยังมีอยู่
นี่เฮ้ยเราต้องเอาออกไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ถ้าเกิดมีเวลาก็ออกแต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาเนี่ยก็ปล่อยเขาเดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายไปเอง
โอ้โหมันกิน เฮ้ ยต้องเอาออกนะต้องเอาออกไม่ฉะนั้นถ้าไม่งั้นมันจะเน่า
ครับ
เราต้องเอาออกอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้เนี่ยมันเปื่อยแล้วเนี่ย
นี่ครับ เนี่ย
น่าจะรอดนะอย่างเงี้ยนะ
รอดครับรอดครับเนี่ยรอดครับนี่ครับดูนี่ครับเยื่อเกิดใหม่มันเกิดครับ
เยื่ อมันออกมาใหม่แล้ว
ใช่ครับใช่เนี่ยนะ
มันไม่ลามมันไม่ลาม
ผมจะชี้ให้เห็นนะครับ เนี่ยครับ
นี่
นี่ครับนี่เยื่อเกิดใหม่
โอ
เพราะถ้าเกิดมันไม่หยุด
้
นะเชื้อรามันไม่หยุดเนี่ยไฟทอปเชื้อราไม่หยุดมันก็จะกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยมันก็จะเน่าไปเรื่อยแล้วตรงนี้มันจะไม่ มันก็จะเป็นเนื้อเปื่อย
มันแห้งแล้วมันไม่เยิ้มแล้ว
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยครับเนี่ยเยื่อเกิดใหม่ออกมาแล้วครับนี่
อ๋อ
รอดแน่นอนครับ
โอ
นี่ครับเนี่ยเนื้อเยื่อเกิดใหม่
้ เป็นกำลังสร้างเนื้อเยื่อใหม่
ใช่ครับใช่ใช่
แต่ควรที่จะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โจ้ต้องเอามีดมาขูดนี่ออก
ครับ
แล้วก็ฉีดพ่น
ครับ ก็คือหากมีเวลาก็เราก็ทำ